สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ห้องอาหารฤดูกาลนะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารของเชฟต้นเลอดูนั่นเองค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ชื่อว่าเอย่าค่ะ ซึ่งจะอยู่เป็น rooftop ของตึก The Empire นะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่เสิร์ฟอาหารไทยแบบสไตล์ modern แล้วก็มีความ twist ตามสไตล์ของเชฟต้นค่ะ โดยที่เชฟเนี่ยเน้นใช้แต่วัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศเท่านั้น การตกแต่งร้านก็เช่นกันค่ะ เชฟเนี่ยเลือกใช้แต่วัสดุที่มาจากคนไทยทำทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ด้านหน้าของห้องอาหารนะคะ จะมีเป็นโซ่สีทอง ซึ่งตรงนั้นเนี่ย represent รวงข้าว คือเชฟเนี่ยอยากจะสื่อว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ วันนี้บุ๊งมาทานเป็นมื้อเย็นนะคะ อยากจะบอกว่าให้มาก่อนเวลาแล้วก็ไปถ่ายรูปที่ด้านนอกค่ะวิว rooftop สวยมากๆเลย อันนี้คือริมทะเลยำหัวปลีค่ะ อันนี้คือปลาช่อนทะเลนะคะ ยำหัวปลีเนี่ยจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ จานนี้จะเสิร์ฟแบบเย็นนะคะ สีเขียวเนี่ยเป็น coriander oil หรือน้ำมันผักชีนั่นเองค่ะ เนื้อปลาเนี่ยยังมีความดิบอยู่นะคะ น้ำยำออกสไตล์เปรี้ยวนำเลยค่ะ มันจะไม่เผ็ดมากออกแนวแบบครีมมี่หน่อยๆ เสิร์ฟแบบเย็นจัดเลยนะ อร่อย แกงส้มกุ้งค่ะ ที่เห็นนี่คือกุ้งแชบ๊วยนะ แกงส้มจานนี้นะคะ เสิร์ฟแบบเย็นจัดเลยค่ะ เป็นสไตล์กัสปาโชในนี้มีกุ้งแชบ๊วยอยู่ 4 ตัวนะคะ
จานถัดมานะครับ อันนี้เป็นสมุนไพร
กุ้งแชบ๊วยมีความสุกกำลังดีมากๆเลยค่ะ
สกลนครย่างเอง30 วันก่อนนำไปย่าง และเสิร์ฟพร้อมกับแจ่ว homemade ของเรา
มีกลิ่นหอมของแบบพริกแกงส้มเลยนะคะ เสิร์ฟแบบเย็นจัดกินแล้วมันสดชื่นดีนะ มันเผ็ดปานกลางค่ะ กุ้งสุกกำลังดีมาก
ก็ตัวชะอม
อันนี้คือชะอมทอดกรอบ
เมนูจานสุดท้าย
กรอบจริง ผัดหมี่น้ำยาปูค่ะ อันนี้เขาจะใช้เป็นบะหมี่จากภูเก็ตนะคะ ส่วนเนื้อปูเนี่ยมาจากฝั่งทะเลอันดามันค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ ได้ข่าวว่ามีแต่คนชมว่าอร่อยมาก กลิ่นพริกแกงหอมเลยค่ะตัวนี้จะเป็นพริกแกงใต้นะคะ รสชาติไม่ได้เผ็ดมากเกินไปมุ้งว่ากำลังดีมันเป็นผัดหมี่สไตล์แบบน้ำซอสคลุกคลิกอะค่ะตัวนี้ มีความครีมมี่ระดับหนึ่ง อ่อมไก่ค่ะที่นี่จะทำเป็นสไตล์แบบลาวิโอลี่นะคะด้านในจะมีมูสไก่อยู่ค่ะด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นซอสมะเขือเผาน้ำซุปที่เขาเสิร์ฟมาด้วยเนี่ยจะเป็นน้ำซุปที่มีส่วนผสมของปลาร้านะคะ โหยหอมกลิ่นผักชีลาวมาก น้ำซุปนะคะจะรสชาติออกเค็มนำค่ะได้กลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะมีกลิ่นปลาร้าเพียงเล็กน้อยไม่ได้ฉุนเกินไป ข้าวโพดย่างค่ะอันนี้จะเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะซึ่งด้านนอกเนี่ยจะคลุกเคล้าด้วยเกล็ดขนมปังนี้จะมีส่วนผสมของน้ำพริกกะปิด้วยนะดูเหมือนจะธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาค่ะอันนี้อร่อยโอเว่นครับ
ครับผม
กินหมดไหมคำนี้
หมดอยู่ฮะ
โอเค
Thank you.
อร่อยไหม
อร่อยฮะ
ข้าวโพดเนี่ยก็คือมันยังมีความกรอบๆอยู่นะคะข้างนอกก็กรอบเล็กน้อยค่ะบุ๊งชอบตรงส่วนผสมครัสด้านนอกเนี่ยมันมีกลิ่นและรสของน้ำพริกกะปิจริงๆนะ ลิ้นวัวย่างค่ะที่นี่นะคะจะใช้ลิ้นวัวและเนื้อวัวจากฟาร์มที่สกลนครค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็จะเป็นพริกดองแล้วก็ตะลิงปลิงค่ะ ลิ้นวัวนุ่มมากไม่เหนียวเลยค่ะนี่คือเนี่ยหั่นง่ายๆเลยเนี่ย อร่อยในตัวเองแบบไม่ต้องจิ้มอะค่ะน้ำจิ้มแจ่วนะคะก็จะออกแนวเปรี้ยวหวานค่ะที่บุ๊งชอบก็คือตะลิงปลิงที่อยู่ด้านบนมันออกรสเปรี้ยวหวานกินแล้วอร่อยสดชื่นมากเลยอะ กระเพราเนื้อค่ะจะเสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ก็คือซุปเนื้อค่ะมาพร้อมกับเนื้อสไลซ์บางจากสกลนครค่ะถ้วยนี้จะเป็นข้าวกะเพรานะคะข้าวเนี่ยไปคลุกกับกะเพราแดงค่ะเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อส่วนเซอร์ลอยนะคะอันนี้ก็คือ bone marrow ค่ะด้านบนเนี่ยจะเป็นสมุนไพรต่างๆ เขาแนะนำว่าให้เอาเนื้อเนี่ยนะคะที่ดิปในน้ำซุปแล้วเนี่ยมาใส่ไว้แล้วก็ทานคู่กับข้าวเลยค่ะ ตัวข้าวกะเพราเนี่ยอร่อยมาก มีกลิ่นหอมกะเพราแบบชัดเจนมาก โห น้ำซุปอร่อยแต่มันเผ็ดนะเนื้อเนี่ย มี texture ให้เคี้ยวอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้เหนียวนะ อร่อยมากมาก ซุปอร่อยมาก bone marrow นะคะ โอเว่นชอบ bone marrow แน่เลย รอกินอยู่ใช่ไหม ข้าวกะเพราอาจจะเผ็ดไปสำหรับโอเว่นแต่ bone marrow เนี่ยอร่อยเลยเป็นไง ขนมหวานนะคะจะมาในลักษณะของไอศครีมหลากรสเลยค่ะอันนี้คือวางไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยไอศครีมละลายนิดนึงนะคะตัวนี้คือยำปลาเค็มค่ะ inspiration มาจากข้าวต้มที่กินกับยำปลาเค็มตัวนี้คือ shortbread หัวหอม sponge ผักชีค่ะข้าวเกรียบนะคะ ไอศครีมเนี่ยเป็นไอศครีมน้ำยำ รสชาติจะเป็นแนวแบบเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีหวานค่ะคือครบรสเลย เซอร์ไพรส์นะเนี่ย เปรี้ยวนำ กล้วยบวชชีค่ะด้านบนเนี่ยจะเป็นไอศครีมกล้วยบวชชีเลยนะคะด้านล่างก็คือเค้กกล้วยหอมที่ทำเองแบบ homemade ค่ะเสิร์ฟพร้อมกับซอสมีทั้งซอสกล้วยแล้วก็เป็นซอสกะทิ โอเว่นชอบแน่นอนมีความกล้วยหอมกะทิอร่อย ทองพลูชาไทยค่ะทองพลูเนี่ยเป็นขนมที่มีมาแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะด้านบนคือเจลลี่น้ำผึ้งค่ะไอศครีมชาไทยนะคะแป้งโดค่ะที่นำไปทอดจนด้านนอกกรอบ ตัวกรอบๆตัวนี้นะคะ เป็น honey หรือน้ำผึ้งค่ะ ที่เอาไปทำเป็น crumb คือเขาเอาไป reduce จนมันกรอบอะค่ะ แล้วก็มีรสหวานอร่อย ตัวทิวค่ะ เป็นทิวทองม้วนนะ อร่อยจัง เมี่ยงคำค่ะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโดหอมเจียวนะคะ อันนี้ ginger candy แล้วก็มีถั่วกรอบๆนะคะ ข้างบนคือไอศครีมใบชะพลูค่ะ อันนี้แปลกดีอ่ะ มันแบบกินแล้วแบบได้กลิ่นใบชะพลูแบบเมี่ยงคำจริงๆ อันนี้มะพร้าวค่ะ ก็คือเป็นไอศกรีมมะพร้าวนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับบัวลอยนั่นเอง ข้างล่างก็จะเป็น crumb นะ creamy มาก เมนูที่ Boonk ชอบมากที่สุด 3 อันดับแรกก็คือ อันดับที่1นะคะ ยกให้กะเพราเนื้อ อันดับที่2ยกให้ผัดหมี่น้ำยาปู อันดับที่3ยกให้ยำหัวปลีค่ะ ในส่วนของขนมหวานนะคะ Boonk ชอบทองพลุชาไทยค่ะ
เราชอบเลี้ยงวัวฮะ โอเว่นชอบไอติมกล้วยบวชชีครับผม
ถ้าไงเดี๋ยว Boonk ออโต้แล้วก็โอเว่นจะไปกันก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย